แรกเลยนะคะก็ด้วยความเคารพ ต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะดิฉันขอน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะก็ขอยืนยันค่ะว่าขอยืนยันความ บริสุทธิ์ใจนะคะความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมานะคะไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไปดิฉันเอง ไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลยนะคะก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้งว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอ นั่นก็คือชีวิต ของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือน ดิฉันตั้งใจจริงๆนะคะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่า จะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้น ไว้ให้ได้นะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลัน นะคะเราก็ต้องมาช่วยกันค่ะทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่าย รัฐบาลเองฝ่ายค้าน นะคะประชาชนเองทุกๆคนก็ต้องมารวมใจกันค่ะสร้างเสถียรภาพ ทางการเมืองของเรา ให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ ให้ไม่มีจุดเปลี่ยนอย่างฉับพลันเช่นนี้ อีก ดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่งมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สุดหัวใจ เท่าที่คนไทยคนหนึ่งจะทำได้ดิฉันเองก็จะคอยติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็คอยเป็นพลังที่ดีให้กับประเทศชาติของเราต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ